คนจ๋าดูความสวยงามจ้ะดูความสวยงาม สุดยอดเลยดิฉันชอบมากจ้ะดิฉันเป็นคนที่บ้าธรรมชาติจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ดูจะสวยงามมากๆเลยนะคะ ดิฉันอยู่ที่ไหน ดิฉันอยู่ที่ไหนสวรรค์บนดิน <laughs> เออนะคะ หลอกตัวเองอีกแล้วจ้ะสวยมากจ้ะทุกคนจ๋านะคะ สวยจริง ๆนะคะ ดูจ้ะนะคะ เดี๋ยวฉันจะหมุนให้ทุกคนได้เห็นนะคะในช่วงนี้ในระหว่างนี้นะช่วงเดือนฤดูใบไม้ร่วง หรือว่าใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ตายแล้วนะคะ ดิฉันโทรมมากนะคะเออไม่เป็นไรจ้ะนะคะ เลิกงานเลิกงานเลยมาถ่ายทำให้ทุกคนได้เห็นกันจ้ะที่นี่ประเทศ Norway จ้ะทุกคนจ๋านะคะ ที่นี่ประเทศ Norway จ้า นะคะ สวยตลอดกาลนะคะประเทศที่ดิฉันเรียกว่าสวรรค์บนดินจ้ะทุกคนจ๋านะ
ก็ดูความสวยสิจ๊ะทุกคนจ๋านะคะไม่ให้ดิฉันเรียกว่าสวรรค์บนดินแล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะดูจ้ะสวยจริงๆจากประเทศ Norway สวยตลอดกาลสวยตลอดกาลจริงๆค่ะดิฉันภูมิใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาอยู่ประเทศนี้นะคะประเทศ Norway เป็นประเทศที่สงบสุขนะคะติดอันดับความสะอาดและติดอันดับอีกหลายๆอันดับเลยแหละจ้ะทุกคนจ๋านะคะประเทศ Norway เป็นประเทศที่สงบสุขและก็น่าอยู่มากใครที่มีโอกาสมาประเทศ Norway นะคะมากันเลยจ้านะคะดิฉันแนะนำจ้านะคะแล้วคุณจะรู้ว่าไม่ประเทศ Norway ไม่ได้มีแค่ความสวยเท่านั้นนะคะประเทศ Norway มีดีหลายอย่างจ้ะทุกคนจ้ะไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการและอีกหลายๆอย่างเลยล่ะใครไม่เชื่อหรือใครอยากรู้ว่าประเทศ
ค่ะ
Norway ดียังไงนะคะค้นหาทาง Google ได้เลยจ้ะนะคะเขาจะบอกคุณทุกอย่างเลยจ้ะว่าประเทศ Norway มีอะไรดีนะคะสวัสดิการเป็นยังไงและเป็นยังไงเดี๋ยวนี้นะหาง่ายจ้ะทุกคนจ๋าเอาเลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะตอนนี้นะคะสาวบุรีรัมย์ก็อยากจะโชว์ความสวยของใบไม้เปลี่ยนสีนะคะระหว่างทางด้วยจ้ะดูจ้ะทุกคนจ๋าอากาศอาจจะไม่ค่อยดีนะจ๊ะแต่ว่าความสวยงามของใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย อากาศของประเทศ Norway ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคนจ๋านะคะฝนตกทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ตกเป็น 2-3 อาทิตย์ติดๆกันเลยจ้ะนะคะแต่บอกเลยนะจ๊ะน้ำไม่ท่วมจ้ะ <laughs> ก็จะประมาณนี้จ้ะนะคะเพราะว่าเส้นทางก็ จะเป็นทางที่ค่อนข้างที่จะสูงเนาะนะคะเพราะว่าประเทศ Norway เป็นประเทศที่มีเขานะคะภูเขาเยอะจ้ะนะคะแล้วก็แม่น้ำกับภูเขานะคะก็จะประมาณนี้ที่เรียบจะมีที่น้อยจ้ะก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะจ๊ะไม่เหมือนบ้านเราอะเนาะบ้านเราเนี่ยคือพื้นที่มันเรียบเนาะนะคะมันก็จะมี แบบถ้าฝนตกเยอะก็น้ำจะท่วมใช่ไหมล่ะแต่ว่าไม่ใช่ที่ประเทศนอร์เวย์จ้ะทุกคนจ๋าเป็นยังไงมั่งจ๊ะนะคะสวยงามไหมจ๊ะนี่ขนาดอากาศไม่ค่อยดีนะถ้าอากาศดีแล้วคุณเอ๋ยนะคะประเทศนอร์เวย์สวยจริงๆจ้ะดิฉันภูมิใจจริงๆนะคะที่ได้มาอยู่ประเทศนอร์เวย์อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตัวคุณเองนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่น่าอยู่ขนาดไหนนะคะ เอาเลยจ้ะทุกคนจ้าตอนนี้สาวบุรีรัมย์ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วจ้ะนะคะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับชมกันจนถึงณ เวลานี้นะคะตรงท้ายๆคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนจ๋าหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการชม ความสวยของประเทศนอร์เวย์ที่สาวบุรีรัมย์นำมาเสนอนะคะแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นและก็ได้ชมกันนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะถ้าทุกคนชอบนะคะอยากที่จะเห็นนะคะว่าประเทศนอร์เวย์มีอะไรที่ดีนะคะมีอะไรที่สวยมากกว่านี้หรือเปล่านะคะก็กดติดตามกันไว้นะจ๊ะเดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะถ่ายทำให้ทุกคนได้ชมเรื่อยๆจะไม่ว่าจะเป็น ฤดูกาลไหนนะคะสาวบุรีรัมย์ก็จะพยายามที่จะ ถ่ายนะคะทำคลิปมา ให้ทุกคนได้ชมนะคะไปพร้อมๆกันจะเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้วจ้ะนะคะเดี๋ยว